สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube Channel โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ยังอยู่กับวันลุมพินี 121 นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 นะครับ คู่เอกนำรายการก็เป็นมวยไทยรุ่นไลท์เวทนะ เต็ง1แฟร์เทคกับมักซิมบัคทินนะครับ คู่รองก็เป็นมวยไทยรุ่นสตรอเวท โชคปีชา PK แสนชัยกับทางด้านตุยลินทัศน์นะครับ แล้วก็คู่เอกภาคอินเตอร์เป็นมวยไทย 130 ปอนด์อูเบดฮัสเซนนะครับกับทางด้านเพชรนาเคียน ศ.นาเคียน นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกคู่หนึ่งรายการนี้เราวิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้ว 2 คู่ ก็คือคู่เอกนะครับกับคู่รองนะไปย้อนดูย้อนชมกันได้นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์กันอีกหนึ่งคู่นะครับ นั่นก็คือ คู่เอกภาคอินเตอร์นะครับ คู่ที่ 6 นะมวยไทย 130 ปอนด์อูเบดฮัสเซนกับทางด้านเพชรนาเคียน ศ.นาเคียน อันนี้เป็นภาค 2 แล้วนะครับ เคยชกกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันนะแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปดูข้อมูลนักมวย อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Channel โต๊ะพังให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลนักมวยกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เอามาดูทางด้านเพชรนาเคียนก่อนก็ได้นะครับ เพชรนาเคียน ศ.นาเคียนนะครับ น้ำหนัก 131.6 ปอนด์ 59.7 กิโลกรัม ส่วนสูง 5 ฟุต 6 นิ้ว 169 เซนนะครับ อายุ 30 ปี ซ้อมอยู่ชอสุกมายิมนะครับ มาชกในรายการวันเนี่ย 3 ไฟต์นะชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ไฟต์ที่แพ้ก็คือไฟต์ที่เจอคู่ชกในวันนี้ของเขานั่นแหละ นะครับ เขามาชกครั้งแรกในรายการวันเนี่ยวันลุมพินี 61 นะครับ ชนะน็อกยกที่ 2 นะสิงห์อุบลออูดอุดรนะครับ แล้วก็ไฟต์ที่ 2 เนี่ยมาชกในวันลุมพินี 75 นะชนะน็อกยกที่ 2 เช่นเดียวกันนะครับแมกนัมสอสมหมาย ไฟต์ล่าสุดนะก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านอูเบดฮัสเซนไปในวันลุมพินี 115 นะครับ อัตราการปิดเกมเนี่ย 100% เลยนะทางด้านเพชรนาเคียนเนี่ยเป็นมวยเก๋านะคือคู่นี้ผมวิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วแหละในวันลุมพินี 115 นะครับ ลองไปย้อนดูย้อนชมกันได้นะมันก็จะใกล้เคียงกับของเดิมนั่นแหละแต่วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเพราะว่าเขาเพิ่งชกกันมาไฟที่แล้วนะครับไอ้เจ้าเพชรนาเคียนเนี่ยพื้นเดิมมันก็เป็นมวยเข่านั่นแหละนะเป็นมวย ชั่วโมงบินสูงเก๋านะครับอายุเยอะแล้ว30แล้วแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ย ถือว่าดีเลยนะเพราะว่ามวยอายุเยอะๆเนี่ย ถ้ามาอยู่ในรายการวันเนี่ยสภาพร่างกายไม่ดีจริงเนี่ยชกไม่ได้นะ เพราะมันเป็นนวมเล็กนะครับมันต้องใช้แรงปะทะแล้วกรรมการเขาก็บี้ให้ออกอาวุธอย่างเดียว นะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเวลาพักอะไรเงี้ยมันจะเป๊ะมาก นะทุกอย่างมันจะค่อนข้างที่จะใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะนะแต่เพชรนาเคียนเนี่ยเขารักษาสภาพร่างกายได้ดีนะครับ ไฟท์ที่แล้วเนี่ย คือ2ไฟท์แรกเนี่ยชกไม่ครบ3ยกไง เราก็ไม่รู้ท่าทรหดนะไฟท์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่า3ยกนะออกอาวุธตลอดไม่หมดนะครับสำหรับเพชรนาเคียนถือว่าปอดใหญ่ปลายแรงใช้ได้เลยนะ เข่าในก็ถือว่าล็อกได้เหนียวแน่นนะครับพื้นเดิมเป็นมวยเข่าอยู่แล้วนะก็พอมาอยู่ในรายการวันก็มีอาวุธเสริม นะก็ เหมือน นักมวย คนอื่นๆที่เข้ามาในรายการแหละก็มีอาวุธเสริมก็มีแข้งมีหมัดอะไรเสริมเข้ามานะครับแต่ก็ยังดูเป็นมวยทรงบู๊อยู่นะสำหรับเพชรนาเคียน นะเอามาดูคู่ชกของเขากันบ้างนะครับ คู่ชกของเขาเนี่ยอูเบด ฮัสเซน นะส่วนสูง5ฟุต6นิ้ว170เซนเป็นชาวปากีสถานนะลูกครึ่งสหราชอาณาจักรนะครับอายุ19ปีซ้อมอยู่เกียรติพลทิพย์นะ เกียรติพลทิพย์ UK เกียรติพลทิพย์ UK นี่มันคือ ที่สหราชอาณาจักรหรือเปล่า นะครับ มาชกในรายการวันเนี่ย3ไฟท์นะชนะรวดนะครับ ก็ แบตจะหมดสักครู่นะ แบตจะหมด ชาร์จแบตก่อน มาชกในรายการวันเนี่ย3ไฟท์นะชนะรวดนะครับเริ่มจากไฟท์แรกที่เข้ามาชกในรายการวันลุมพินี คือวันลุมพินี90นะครับชนะน็อกยกแรกเลยเพชรสินชัย คิงบอลอูลูฟภูเก็ตนะครับไฟท์นี้ถือว่าโชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมอาวุธหลากหลายครบเครื่องนะครับดุดันมากไฟท์นี้นะ ไฟท์ที่2เนี่ยชนะทางด้านคูเซนซาโลมอฟนะครับวันลุมพินี105นะ เป็นการชนะคะแนนนะเจ้าโซโลมอฟเนี่ยมาแทนด้วยวันนั้นอาจจะโดนยั่วยุไปหน่อยนะก็ เปิดเกมมาก็มาเร่งแล้วตัวเองก็หมดท้ายๆนะก็เลย ดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ก็ชนะนะครับมาไฟล่าสุดชนะเพชรนาเคียน ศ.นาเคียนก็ ค้านสายตาบางท่าน นะครับก็ชนะคะแนนเอกฉันท์แหละแต่ว่า หลายๆคน นะที่เป็นแฟนมวยชาวไทยหลายๆคนบางคนอาจจะมองเพชรนาเคียนชนะด้วยซ้ำนะครับวันนั้นก็สู้ในสูสีนะก็เป็นเหตุให้มาจนถึงวันนี้เนี่ยแหละ นะครับที่มาแก้มือล้างตากันในภาคที่2นะสำหรับอูเบดฮาเซนเนี่ยเป็นมวย ชาวต่างชาติที่ต้องบอกว่าอาวุธครบเครื่องนะ อาวุธเนี่ยผมว่าออกได้ครบเครื่องเลยแหละนะครับมีหมัดมีเท้ามีเข่ามีศอกนะเราจะเห็นได้จากไฟแรกที่เขาเข้ามาชกเนี่ย เขามีเข่าด้วยนะ ล็อกในมีเข่ามีไล่แขนนะครับคือถือว่าใช้ได้เลยอาวุธเนี่ยมีครบเลยนะหมัดเท้าเข่าศอกมีหมดนะครับออกได้รวดเร็วนะและขยันออกอาวุธด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่า หนักแรงไหมก็หนักแรงนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงกับว่าหนักแรงมาก ถึงขนาดว่าเป็นจุดเด่นอะไรขนาดนั้นเพราะว่า วันแรกที่เขามาชกในรายการวันเนี่ย เสียงหวอนี่สุดๆนะ วันแรกที่เขามาชกในรายการวันลุมพินีเนี่ย ผมว่าเขาต่อยเข้าเป้า เจ้าอะไรนะ เพชรสินชัยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะก่อนที่ จะล่วง นะครับต่อยเข้าเป้าค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ามันไม่ได้หลับทีเดียวไอ้ที่มันน็อกเนี่ยผมดูว่ามันสะสมมันโดนเยอะนะวันนั้นน่ะนะครับแล้วต่อยค่อนข้างแม่นนะสำหรับทางด้านอูเบดฮัสเซนแต่ว่าความหนักแรงเนี่ย ก็ดูว่าหนักแรงเนี่ยแต่ยังไม่ถึงกับมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกสักนิดหนึ่งนะ อยู่หน้าอูเบดฮัสเซนพอดี มาชกในรายการวัน3ครั้งชนะรวดเลยนะครับ สถิติรวมก็ชนะ12แพ้0เสมอ0นะชนะ12ไฟรวดเช่นเดียวกัน นะครับในรายการที่เรียกได้ว่า เป็นทางการนะมีบันทึกไว้นะครับอายุ19ปีสูง170เซนซ้อมอยู่เกียรติพลทิพย์ นะครับ สถิติการออกอาวุธนะ3ไฟนะครับ 43% เนี่ยแม่น นะออกอาวุธค่อนข้างแม่นเลยนะ เน้นลำตัวกับเป้าบนเนี่ยสลับกันนะครับไม่แตกต่างกันมากนะสลับกันค่อนข้างดีนะมีเตะขาเจาะยางนิดหน่อยนะเขี่ยขาหน้า นะครับ การตั้งรับจับทางเนี่ยต้องบอกว่ายังรับอาวุธพอสมควรนะ 35% นะครับก็บริเวณที่เขาต่อยเลยนะลำตัวกับบริเวณใบหน้าไอ้ลำตัวเนี่ยผมว่ามาจากไฟที่แล้วเยอะที่โดนเข่าอ่ะ นะครับ คือมวยต่างชาติยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามาเจอมวยเข่าของไทยเนี่ย เขาก็กลายเป็นไม่มีเข่าไปเลย นะครับถึงแม้ว่าอูเบดฮัสเซนเนี่ยมีเข่ามีไล่ตีนะ แต่วิธีการจับพอเบียดเบียดกันไปเนี่ยถ้าไปเจอมวยเข่าอย่างเพชรนาเคียนสุดท้ายก็โดนนะครับถึงแม้ว่าจะขืนได้บ้างอะไรบ้างนะแต่ก็ยังดูโดนอยู่อ่ะตั้งแต่วันนั้นเร่งไม่ทัน นะผมมองว่าแพ้ 1-2 อ่ะยก3มองว่าได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ทางด้านเพชรนาเคียนกันบ้างนะครับคู่ชกของเขา ไหนวะ เพชรนาเคียน ศ.นาเคียนนะครับมาชกในรายการวันเนี่ย3ไฟแล้ว1ไฟอะไรล่ะ3ไฟนะครับชนะ2แพ้1นะครับแพ้ก็คือแพ้คู่ชกของเขาในวันนี้ นะ สถิติรวมชนะมา74แพ้17เสมอ1นะครับก็ สถิติที่บันทึกไว้มันเท่าไหร่8 90 ครั้งประมาณ8 90ประมาณเนี้ย80 90นะครับ แต่จริงๆชกมาเยอะ นะชกมาเยอะนะครับอายุ30แล้วกระดูกแข็งโป๊ก นะ สูง170เซนนะซ้อมอยู่ชอสุกมายิมนะครับ มาดูสถิติการออกอาวุธหน่อย3ไฟ นะครับ แม่สถิติมันคิดไฟเดียวอ่ะนะ ก็ ผมว่าไม่ต้องดูดีกว่า นะเพราะว่ามันดูเดี๋ยวสับสนด้วยมันคิดไฟเดียวนะครับไปดู ข้อมูลเปรียบเทียบเลย นะ ข้อมูลเปรียบเทียบนะครับส่วนสูงเนี่ยสูงเท่ากันนะ170เซนนะ ความคุ้นชินในรายการเนี่ยก็พอกันเวทน้ำหนักพอกันนะเวทพิกัดน้ำหนักเนี่ยชกอยู่130ถึง132ประมาณเนี้ยทั้งคู่เลย นะครับ อายุอานามเนี่ยต่างกันพอสมควร19กับ30นะครับแต่ชกกันมาแล้ว นะ สถานที่ฟิตซ้อมก็ดูว่าไม่ต่างกันมากหรอกนะครับ สถิติตรงนี้ไม่ต้องดูหรอกเพราะว่ามันคิดแค่ไฟเดียว นะครับรูปมวยเลยดีกว่า วันนี้เลทยังไม่เปิดนะต้องบอกก่อนเลทยังไม่เปิดนะครับ รูปมวยเนี่ยคือคู่นี้ผมจะไม่วิเคราะห์เยอะ นะครับส่วนตัวผมดูว่าจะคล้ายๆกับ คู่ไอ้เจ้าวรพลกับโซเนอร์เซนที่มันชกกัน3ครั้งอ่ะ นะไฟแรกเนี่ยวรพลเนี่ย โดนอย่างนี้แหละ นะครับพอมาท้ายๆเนี่ยมาเร่ง ไม่ทันไฟนั้นเนี่ยไม่ทัน นะแต่แบบคิดว่าน่าจะทันน่ะแต่ก็ไม่ทันมาไฟที่2มาแก้ นะแก้ได้สำเร็จ นะครับไฟที่3ให้หายคาใจเลยว่าใครดีกว่ากันก็ชนะไปนะเหมือนกันผมว่าสไตล์เดียวกันเลยนะเพชรนาเคียนกับอูเบดฮัสเซนเนี่ย นะครับ วันนี้ ผมมองว่า เพชรนาเคียนเนี่ยเห็นช่องแล้วคือส่วนใหญ่เนี่ยนะเท่าที่ผมดูนะ ผมก็ดูไม่ครบทุกคู่หรอกนะครับเอาเท่าที่ผมดูเนี่ยส่วนใหญ่มวยที่มาแก้ในรายการวันเนี่ยไม่ใช่ใน5ยกนะถ้าใน5ยกผมมองว่า เอาอันนี้ดีกว่านิดนึง ไหนๆก็พูดละ คือส่วนใหญ่ผมเนี่ยข้อมูลใน5ยกผมไม่ค่อยมีหรอกถ้าเป็นมวยบางคนผมไม่รู้จักแต่ผมจะดูสถิติตรงนี้ ถ้ามวยใน5ยกนะ คนไหนมาแก้ ราคาเป็นต่อส่วนใหญ่จะชนะ 80% แต่ถ้ามาแก้เลทเป็นรองโอกาสแพ้สูงมาก 90% นะครับผมมองอย่างนี้ พูดถึงมวย5ยก คนที่มาแก้เนี่ย มีสิทธิ์ชนะ 60-40 นะใน5ยกนะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแต่ในรายการวันเนี่ยเท่าที่ผมดูนะส่วนใหญ่คนมาแก้ไม่ค่อยชนะ นอกเสียจากว่าเป็นกรณีที่แบบว่า เหมือนว่าไฟท์ที่แล้วเนี่ย มีการแก้เกมกันมาอยู่แล้วตั้งแต่ไฟท์ที่แล้วแล้วเร่งไม่ทัน ไม่ใช่ว่าต่อยสูสีสูสีสูสีกันไปนะ ถ้าต่อยสูสีสูสีแล้วแพ้เนี่ยพอมาไฟท์ต่อไปเนี่ย ส่วนมาก จะชนะขาดขึ้น นะครับส่วนมากนะ ไม่ใช่ว่าทุกคู่นะเพราะผมไม่ได้ดูครบทุกคู่แหละแต่ที่ผมดูอ่ะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น นะครับ วันนี้ผมมองว่าไอ้เจ้าเพชรนาเคียนเนี่ยไฟท์ที่แล้วเนี่ย ยกแรกเนี่ยคือไฟท์ที่แล้วที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ย ผมมองว่า ไอ้เจ้าเพชรนาเคียนเนี่ยถ้ามาคล้องคอตีเนี่ยชนะ นะแต่วันนั้นเนี่ยเพชรนาเคียนยกแรกมาเนี่ยเขาไม่ได้มาคล้องเลย นะเขามา ออกแข้งออกหมัดสู้อ่ะมันก็เลยดูสู้ไม่ได้นะก็จะมา เริ่มจับตีก็ประมาณท้ายๆยกแล้วนะครับยกแรกก็ดูแพ้ไปยกสองมาเนี่ยก็ ยังไม่ได้ว่าเน้นเข่าเน้นวงในอย่างเดียวอ่ะนะครับก็ยังมีหมัดบวกแลกบ้างแต่ว่าก็มีวงในเพิ่มมานะและเจ้าอูเบดฮัสเซนเนี่ยมันมีในนะ มันไล่แขนเป็นนะครับแข็งแรงด้วยนะมันก็เลยยังขืนได้อยู่นะครับยก2เนี่ยก็ยังดูแพ้อยู่ นะพอมายก3เนี่ยทางด้านเพชรนาเคียนเนี่ยเดินเต็มกำลัง นะแล้วก็ เล่นวงในอย่างเดียวนะครับจะสังเกตว่า จะต่อยท้องก็ต้องจับในก่อนอะ ของในไว้แล้วต่อยท้องอะ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะแต่มันมีอาการนะแต่ผมไม่ค่อยชอบ ผมอยากให้ คีบแทงมากกว่า นะครับคือมันมีอาการที่ท้องอ่ะถ้าคีบแทงไปเนี่ยอยู่แต่วันนั้นเพชรนาเคียนไป ล็อกคอแล้วก็ต่อยท้องไงเหมือนมวยเลดเวยอ่ะ ฉะนั้น วันนี้ผมมองว่าเขารู้ช่องละ นะครับคือไฟท์ที่แล้วเนี่ย เขาแก้เกม ช้าไปหน่อย นะครับเริ่มตีเข่าช้าไปหน่อยนะก็เหมือนวรพลไฟท์แรกอะ ไปบวกไปแลกเดินไม่ออกอาวุธด้วยแล้วพอมาจับในทำได้ นะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้นะ ไอ้คู่วรพลน่ะโซนเนอร์เซนมันไม่มีในเลยเพราะว่าโซนเนอร์เซนน่ะมันเป็นมวยคิกบ็อกซิ่ง ที่มาชกในกติกามวยไทยนะ ลองไปดูประวัติซอนเนอร์เซนน่ะก่อนหน้าที่จะมาชกวันลุมพินีอ่ะ มันชกคิกบ็อกซิ่งมาตลอดนะ เพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นมวยไทยก็ตอน วันลุมพินีหรืออาจจะมีไฟต์ก่อนหน้าวันลุมพินีสักไม่กี่ไฟต์เองอ่ะ นะส่วนไอ้เจ้าอูเบดฮัสเซนเนี่ยมันชกมวยไทยมานะแถมยังซ้อมอยู่ใน ค่ายที่เป็นของคนไทยอ่ะเกียรติพลทิพย์นะไม่ว่าจะเป็น UK หรือในไทยก็เถอะ นะครับ มันก็มีความ เป็นไทยมากกว่ามีความเป็นมวยไทยมากกว่าอยู่แล้วนะฉะนั้นวันนี้ ผมมองว่า เพชรนาเคียนต้องมาเล่นในตั้งแต่ยกแรก นะครับ ไม่ได้ว่า เล่นในเพื่อที่จะลุ้นน็อกลุ้นอะไรนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือผมมองว่าจะไปบวกหมัดแลกศอกแลกแข้งเพื่อให้ลุ้นน็อกนับตั้งแต่ยกแรกตอนยังมีแรงอ่ะผมว่า มันโอกาสมันน้อย นะครับ นอกเสียจากว่า มันไปเข้าจุดจริงๆนะครับผมมองว่าเล่นในไปเลยตั้งแต่แรกเพื่ออะไรอ่ะเพื่อ ที่จะเผาพลังงานของทางด้านอูเบส ฮัสเซนจะเห็นว่าอูเบส ฮัสเซนมันหมดยก3เห็นไหม ยก3เนี่ยมันห้อยแล้วในขณะที่เพชรนาเคียนเนี่ยแขนยังพอจะมีแรงอยู่นะจับในเนี่ยได้เปรียบแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ายกแรกเราให้เขาใช้แรงน้อยไปหน่อยนะ ถ้ามาปล้ำในตั้งแต่ยกแรกเนี่ยผมว่ายก2ท้ายๆเนี่ยเริ่มเหี่ยวแน่ๆนะครับแล้วเกมเนี่ยเราจะคุมง่ายกว่าถ้าอยู่วงในนะ ต่อให้เจ้าอูเบส ฮัสเซนมันไล่แขนเป็นเนี่ย เราก็ยังได้เปรียบเพราะว่าเจ้า เพชรนาเคียนเนี่ยมันเป็นมวยเข่านะ อาวุธหลักๆของเขาในมวย5ยกก็คือเข่านะล็อกลัดเหนียวแน่นนะครับแล้ววันนี้ รูปร่างรูปรอยเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบ นะ ไฟที่แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าอูเบส ฮัสเซนเนี่ยในมันมีประมาณไหน นะครับฉะนั้นวันนี้มาเล่นในตั้งแต่ยกแรกเลยแต่ต้องระวังไอ้พวกหมัดอัปเปอร์คัตอะนะเพราะว่าเขาต่อยหมัดแน่นอนเริ่มมาเนี่ยเดินเข้าหาเนี่ยเขาต่อยหมัดแน่ๆนะครับเขาไม่อยากเล่นในหรอกนะแต่ถ้าเล่นในเขาก็ขวางได้ไล่แขนเป็นนะตอนแรกๆมีแทงสวนแน่นอนนะช่วงแรกๆนะแต่ถ้าเล่นวงในอย่างเดียวนะเหมือนเจ้า วรพลน่ะต่อยสไตล์วรพลน่ะ ผมว่าแค่ ยกแรกท้ายๆเนี่ยอูเบส ฮัสเซนจะเริ่มแผ่วให้เห็นแล้ว นะเผลอๆนวมจะหนักขึ้นนะเดินอาจจะ ไม่กระฉับกระเฉงเท่าเดิมแล้วนะครับยก2มาเนี่ยถ้าเข้าวงในเหมือนเดิมทำแบบเดิมเนี่ย อาจจะระยะเวลาสั้นลงนะผมมองว่ามีโอกาสชนะคะแนนสูงนะครับแถม ยก3เนี่ยถ้ามันเหี่ยวจัดๆนะหรือยุบมากๆเนี่ยมีโอกาสชนะน็อกด้วยซ้ำ นะครับ เพชรนาเคียนต้องมาแนวนี้นะส่วนทางด้านอูเบส ฮัสเซนเนี่ย ผมมองว่า ยกแรกมาเนี่ยเขา เน้นหมัดแน่นอน นะเพราะว่ามวยเข่าเนี่ย เวลาจะเข้าวงในเนี่ย ถ้าเป็นมวยไทยเนี่ยสังเกตไหมเขาจะโผมือเข้าไปก็คือเหมือนกางมือเข้าไปอ่ะ ถ้าเป็นมวยที่ออกหมัดชุดแม่นๆน่ะ นะครับมันหมายถึงเราเปิดการ์ดไงแต่ว่าวัดระยะไว้ นึกออกไหมเคยเห็นมวยเข่าเข้าไหม เขา ไม่ได้เข้าแบบ ปิดหมวกกันน็อกเข้าไปนะ คือแบบบางคนเนี่ยเขาสวมหมวกกันน็อกเข้าไปใช้จังหวะต่อย นะครับต่อยหมัดแรกอ่ะโดนไม่โดนไม่รู้อ่ะนะแต่ใช้จังหวะนั้นแหละคว้า นะแต่หลายๆคนที่เป็นมวยเข่าเนี่ย เขาจะอ้ามือเข้าไปอ่ะ เขาจะชูมือไปข้างหน้าเพื่อที่จะ เหมือนแบบว่า คือถ้าโดนกาดโดน การ์ดโดนแขนโดนคอโดนอะไรเงี้ยเขาก็จะจับล็อกรัดทันทีเลยไง นะครับมันมีหลายแบบ แล้วทางด้านอูเบตฮัสเซนเนี่ยผมมองว่าความเร็วมีมากกว่าเพชรนาเคียนไงแล้วหมัดมันออกค่อนข้างดีนะจังหวะเพชรนาเคียนเข้าจังหวะเนี้ย นะครับเขาสามารถออก1 2 3ได้ นะต้องระวังตรงนี้นะ คืออูเบตฮัสเซนมันเน้นตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วถ้าต่อยเข้าเป้าเนี่ยเกิด เพชรนาเคียนล่วงลงไปตั้งแต่ยกแรกเนี่ย นะจังหวะจะเข้าไปกอดรัดฟัดตีเนี่ยโดนต่อยล่วงลงไปเนี่ย ไปโดนจุดสลบพอดีไปโดน จุด ยุทธศาสตร์พอดีเนี่ย นะ มันทำให้แผนเปลี่ยนเลยนะ ทีเนี้ยมันจะกลายเป็น แบบเดินเกมลำบากละเพราะว่า ไอ้เจ้า ฮัสเซนเนี่ยมันไม่เหมือนโซเนอร์เซนนะที่มันไม่มีในเลยจะได้ไปยำเข่าอย่างเดียวนะครับมันมีโต้อยู่แล้วฉะนั้นถ้าโดนนับไปก่อนนี่มีโอกาสแพ้สูงมาก จะให้ไปบวกหมัดกับเขาก็สู้หมัดเขาไม่ได้นะครับฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าอูเบะฮัสเซนก็มีวิธีของเขา นะ ส่วนทางด้านเพชรนาเคียนเนี่ยวิธีเขาก็ต้องคิดมาแล้วแหละแต่ส่วนตัวผมมองว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือต่อยแบบ ไอ้วรพล นะเข้าในสับศอกแทงเข่าเข้าในสับศอกแทงเข่ารัดให้เหนียวเข้าไว้นะกระชากมากลางเวทีเข้าไว้ นะครับ อย่าให้โดนกดแขนได้อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าโดนกดได้ก็บิดเหลี่ยมให้มันล้มไปเลยไม่มีคะแนนก็จริงแต่มันเผาแรงได้ไง นะครับต้องมาแนวนั้นนะส่วนตัวผมมองวันนี้เลทเนี่ย ถ้าจะให้ผมเดานะเลทผมว่ามันจะต้องไม่ไปไหนไกลอ่ะ ส่วนตัวผมมองใครต่อรองอ่ะ อย่างนี้ดีกว่า ใครต่อก็ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ ถ้าจะให้ผมเลือก นะ ผมก็ยังเดาว่าเลทอาจจะเป็นฮัสเซนต่อสัก.7 .8 ก็ประมาณสัก 11-8 5-4 ประมาณนี้ 3-2 ประมาณนั้น นะครับ ก็ดูว่า เพชรนาเคียนก็เป็นมวยรองมองว่ามาเป็นรองแล้วกัน นะครับเพราะว่าด้วยอายุด้วยแล้วความรวดเร็วทางด้านไอ้เจ้าอูเบส ฮัสเซนมันเร็วกว่านะครับแล้วช่วงต้นๆมันน่ากลัว นะฉะนั้นก็มองว่าเลทคงจะเปิดไปทางฮัสเซนแหละแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะแพงกว่า 0.7 โอ้ถ้าแพงกว่าผมใส่เพชรนาเคียนเลย นะ วันนี้ผมมองว่า ทีมงานเขาต้องรู้ นะครับว่าควรชกแบบไหนวรพลก็ทำต้นแบบให้ดูแล้วตั้ง3 รอบนะครับนั่นแหละ นั่นคือคู่ต้นแบบของคู่นี้เลยนะครับคือชกสไตล์นั้นนะดูคู่นั้นเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ผลมันก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นแหละนะ2ไฟที่เหลือเนี่ยถ้าวันนี้เพชรนาเคียนชนะเนี่ยอาจจะมีรีแมตช์อีกครั้งหนึ่งไง นะครับเพื่อหาผู้ชนะที่แท้จริงอ่ะ นะแล้วก็ถ้าต่อยทรงเดิมอ่ะคือเป็นมวยเข่าก็ต้องเน้นเข่าให้เยอะนะไอ้แบบว่าล็อกคอต่อยท้องเนี่ย ผมว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายดีกว่า นะครับถ้ามันทำอะไรไม่ได้จริงค่อยทำแล้วกันนะแต่ว่าถ้าอย่างอื่นทำได้ทำอย่างอื่นก่อนดีกว่านะครับวันนี้นะส่วนตัวก็ยังชอบไปทางเพชรนาเคียนนะครับดูว่าไฟที่แล้วมองเห็นทางชนะแล้วอ่ะ ไฟนี้มันเหมือนเริ่มใหม่แล้วอ่ะ นะส่วนไอ้เจ้าอูเบตฮัสเซนเนี่ยไอ้ทางที่เขา ที่เพชรนาเคียนจะชนะผมมองว่าเขาฟิตซ้อม ทุ่มเทไปยังไงก็ปิดรูนั้นไม่มิดอ่ะนะมันต้องเอาลูกอื่นมาแก้นะครับฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าไอ้ช่องนั้นเนี่ย มันจะทำให้ เพชรนาเคียนเนี่ยเอาชนะได้นะ อ่ะวันนี้ฟันธงไปทางเพชรนาเคียนนะครับ จบลงแล้วนะสำหรับทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้นะครับวันหน้ามีคู่มวยดีๆรายการดีๆผมจะเอานำเสนอให้ได้รับฟังรับชมกันนะครับส่วนใครอยากให้ผมวิเคราะห์วิจารณ์คู่ไหนนะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ